ท่านประธานที่เคารพกระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ผมขออนุญาตทักท้วงท่านประธานว่า กำลังปล่อยให้ ผู้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำผิดรัฐธรรมนูญนี่ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองขออนุญาตอ่านครับท่านประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย โดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมาย หรือ ความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดแย้งแห่งผลประโยชน์ท่านประธานที่เคารพครับท่านวัฒนามีผลประโยชน์ซับซ้อนในคดีของคตสในคดีของ คดีบ้านเอื้ออาทร รับสินบนในโครงการบ้านเอื้ออาทรหนึ่งกรณีอีกกรณีหนึ่งนายวัฒนากับพวกใช้อำนาจหน้าที่อนุมัติโครงการก่อสร้างบ้านเอื้ออาทรและจ่ายเงินล่วงหน้าโดยทุจริตครับท่านประธาน นี่เป็นการกระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและท่านประธานก็ปล่อยให้ท่านวัฒนาพูดเพื่อฟอกตัวเองไงครับท่านประธานครับผมก็อนุญาตท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัยด้วยครับ
เชิญท่านเจะอามิงดีกว่าครับ เชิญครับท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ก็ผมคนหนึ่งที่เป็นก่อนหน้านี้เป็น กรรมาธิการอยู่ในคณะกรรมาธิการปรองดอง และเป็นหนึ่งอีกหนึ่งท่านที่ต้องลาออกจากคณะกรรมาธิการปรองดองหนึ่งในเก้า นั่นแสดงให้เห็นว่าในคณะกรรมาธิการปรองดองมันต้องมีนัยยะ ที่มีความสำคัญครับท่านประธาน ก่อนที่ผม จะพูดถึงในรายละเอียดของคณะกรรมาธิการวิสามัญปรองดอง ที่ได้ทำเอกสารถึงต่อสภาผู้แทนราษฎร เบื้องต้นผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่ารายงานฉบับนี้ผมยังถือว่าเป็นรายงานเถื่อน สิ่งที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า เมื่อสักครู่ต้องขออนุญาตที่ท่านวิเชียรได้พูดถึงว่า มีสสและสวไปรุมด่าท่านสนธิ ที่จริงไม่ใช่นะครับท่านประธานขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าผมคนหนึ่งซึ่งเป็นภาพอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ในขณะนั้น ผมในฐานะในขณะนั้นเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการปรองดอง คนที่สาม ได้ไปสอบถามท่านสนธิว่าท่านได้เอาเอกสารรายงานฉบับที่ มีการประชุมในคณะกรรมาธิการอีกฉบับหนึ่ง แต่ท่านเอาอีกฉบับหนึ่งมารายงานต่อสภาได้อย่างไร ไม่มีการข่มขู่ ไม่มีการล้อมกรอบ ท่านประธานจะเลยเห็นว่าถ้าจะดูในเอกสารถ้าจะดูในหน้าหนังสือพิมพ์ในวันนั้น จะมีผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ท่านเดียวที่ต้องไปอยู่เรียนท่านสนธิ ไปสอบถามท่านสนธิอีกท่านหนึ่งนอกนั้น ก็จะมีสสท่านคำนุนขอขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนาม ทั้งหมดที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเป็นสสพรรคเพื่อไทย นี่เพื่อเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ เป็นการล้อมกรอบท่านสนธิในสภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานครับ ถามว่าทำไมผมถึงจะต้องไปถามท่านสนธิว่าท่านเอาเอกสารฉบับไหน ที่ไปเสนอต่อต่อสภาผู้แทนราษฎร เพราะผมในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการ ก็ต้องถูกเพื่อนในสมาชิกพรรค ได้ถามสอบถามผมครับว่า เอกสารที่ผ่านในสภาผู้แทนราษฎรเป็นมาอย่างไง ในเมื่อไม่ได้ผ่านการประชุมผมก็ต้องไปถามท่านสนธิครับเพื่อจะได้ตอบข้อซักถามของเพื่อนสมาชิก ของพรรคที่ได้สอบถามผมในขณะที่พวกผมไปทำหน้าที่อยู่ที่นั่นนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้คนเราอุดมการณ์ในทางการเมือง ความเป็นเพื่อนกันผมกับท่านวิเชียร เคยเป็นเพื่อนกันจริงวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน แต่อุดมการณ์ทางการเมืองมันต่างกันครับ อุดมการณ์ทางการเมืองของผมท่านวิเชียรก็ไม่สามารถที่จะลบล้างอุดมการณ์ทางการเมืองของผมผมก็มีหลักของผมอยู่ ท่านวิเชียรก็ว่ากันไปของท่าน แต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องความปรองดอง นี่คือหลักการในการเมืองทางการเมือง ในระบบการเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่ยังไงครับคือความสง่างามของระบบประชาธิปไตย แต่ทั้งหลายทั้งปวงครับท่านประธานครับ ที่เราต้องมานั่งพูดถึงเรื่อง รายงานการปรองดอง ถ้าต้องย้อนกลับไปดูจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของปัญหาจริงๆคือ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นต้นแบบของปัญหา ปัญหาของพันตำรวจโททักษิณมีปัญหากับอำนาจรัฐไทยและนิติรัฐและนิติธรรม นี่ต่างหาก เราจะต้องแลเห็นให้ชัดครับว่า กระบวนการทั้งหลาย หนึ่งพลเอกสนธิได้เคยกล่าวหา พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ในขณะที่ท่านทำหน้าที่นำคณะทหารมาปฏิวัติ โดยกล่าวหาในขณะนั้นว่า รัฐบาลของคุณทักษิณมีการพาดพิงถึงสถาบันอันสูงสุด มีการทุจริตผลประโยชน์ซับซ้อนนั่นหมายความนั่นก็หมายถึงว่ามีการคอร์รัปชัน และมีการแทรกแซงระบบการตรวจสอบทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญ มีข้อผิดพลาดเชิงนโยบายนำไปสู่ในการละเมิดสิทธิเสรีภาพและความสามัคคีของคนในชาติ ท่านประธานครับ สี่หัวข้อที่พลเอกสนธิได้นำกล่าวในในการปฏิวัติวันนั้นก็ยังเป็นประเด็นเป็นปัญหา ผมถามว่า ความปรองดองที่เกิดขึ้นจริงวันที่ท่านได้ทำปฏิวัติวันนี้ท่านมาทำปรองดองก็ไม่ต้องมานั่งพูดในเรื่องนี้หมายถึงว่าตอนที่ท่านปฏิวัติวันก่อนนี่ไอ้สี่หัวข้อนี่มันไม่ใช่ใช่ไหม ท่านสนธิตอบให้กับสังคมให้กับประชาชนได้รับทราบหน่อยได้ไหมครับว่า ท่านเป็นคนที่นำปฏิวัติวันนี้ท่านก็นำไปสู่ในการปรองดอง มันเกิดขึ้นในตัวท่านนี่เกิดขึ้นในลักษณะสองส่วน ส่วนหนึ่งปฏิวัติอีกส่วนหนึ่งบอกว่าปรองดอง ผมถามว่าวันนี้วันที่ท่านปฏิวัติผมจำได้ครับ ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เราตั้งข้อรังเกียจจะ มองภาพของประเทศไทยถดถอย จากทั่วโลก แต่ว่ากระบวนการวันนั้นที่ข้อกล่าวหาวันนั้นที่ท่านปฏิวัติเราต้องยอมรับว่าประชาชนทั้งประเทศ เอาดอกกุหลาบมาให้ท่าน เพราะสังคมในขณะนั้นก็เลยเห็นครับ เขาทราบถึงความเคลื่อนไหวว่ารัฐบาลในสมัยนั้น มีความสงสัยของพี่น้องประชาชนว่ามีการคอร์รัปชันจริงมีการพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์จริง นี่ผมไม่ได้กล่าวหาลอยๆครับท่านประธานครับ มันเริ่มต้นจากความไม่พอใจของคณะปฏิวัติวันนั้นนะครับ ทำให้มีการปราศัยของคณะ โดยมีกลุ่มเสื้อสีแดงก็เป็นตัวหลักในการที่จะมาชุมนุมประท้วง ท่านประธานที่เคารพครับ ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ความหลากหลายด้านความคิดเห็นความแตกต่างด้านความคิดเห็นสามารถจะมีความแตกต่างได้ สามารถที่จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้ แต่การเรียกร้องในระบบประชาธิปไตย ต้องไม่นำไปสู่เหนือกว่าอำนาจเหนือกว่ากฎหมาย อย่างที่ได้เลยเห็นในขณะที่มีการประท้วง ท่านประธานที่เคารพครับ ลักษณะในการประท้วงเราก็ต้องยอมรับอะครับว่า มันไม่เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยโดยทั่วไปในโลกนี้เขามีอยู่ ในสากลโลกที่เขาทำอยู่เขาทำไม่ได้ทำลักษณะการเรียกร้องในลักษณะที่ประเทศไทยเขาทำกัน ผมถามว่านี่คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในสังคมวันนี้ แต่ท่านประธานถ้าจะย้อนกันให้ดีท่านประธานคงจะต้องได้จะต้องมองภาพให้ชัดเจนว่า ปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นเกิดกับเกิดจากการยุยงปลุกปั่น ของกลุ่มแกนนำที่มีการประท้วงในขณะนั้น มีมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่มาแสดงข้อคิดเห็นในระบบประชาธิปไตยอย่างตรงไปตรงมาก็มีอยู่ในกลุ่มเสื้อแดง ไอ้นี่เราก็ต้องยอมรับ กระบวนการหลายๆกลุ่มมามาอยู่ที่รวมกันอยู่ที่เดียวกันหลายๆวัน จนวันหนึ่ง กลุ่มเสื้อกลุ่มเสื้อสีซึ่งเดิมไม่ใช่เป็นเสื้อแดงหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นเสื้อแดงมาอยู่ในกลุ่มการประท้วงถูกยึดบัตรประชาชน การยึดบัตรประชาชนอยู่ในถูกล้อมกรอบและก็ถูกใส่ ให้ข้อมูลด้านเดียวตั้งแต่เช้า ถึงเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อย่างนี้อยู่ระยะเวลาเป็นหลายๆเดือนถามว่ากรอบความคิดเห็นของคนที่อยู่ในที่เดียวกันไม่สามารถจะสื่อสารกับคนอื่นได้เลย ก็ทำให้การขับเคลื่อนในการยุยงปลุกปั่น เป็นไปอย่างที่เลเห็นว่าประเทศไทยเกิดความวุ่นวายขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ ท่านประธานที่เคารพครับ นี่ต่างหากครับตัวปัญหา ตัวปัญหาทั้งหมด มันไม่ใช่อยู่ที่ระบบทางการเมือง วันนี้ประเทศไทยที่มีปัญหาอยู่วันนี้ไม่ใช่ระบบทางการเมือง แต่ปัญหาอยู่ที่นักการเมืองไม่เคารพกฎและกติกา อะไรที่ตัวเองได้พึงพอใจที่ตัวเองทำได้ ถึงแม้จะมีการละเมิดทางกฎหมายก็ถือว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่ละเมิดกฎหมาย สังคมจับทางได้ ไอ้นี่เกิดไม่พอใจหาว่าใช้ความไม่เป็นธรรมกับชีวิตของเขา ท่านประธานที่เคารพครับ นี่หรือระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีความ แตกแยก ก็มันเกิดจากสังคมทางการเมืองเนี่ยครับ การปรองดองที่มีปัญหามากที่สุดวันนี้คือทำยังไงจะต้อง ให้พฤติกรรมของนักการเมืองบางคนบางกลุ่ม มีความเข้าใจวิถีทางทางการเมืองให้ชัดเจน โดยไม่เอาเรื่องประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ที่กระผมเองจะ ไม่สามารถที่จะให้ให้ความเห็นชอบ กับรายงานปรองดองของท่านของคณะกรรมาธิการไว้ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานไปถึง ทางกรรมาธิการว่า ในกรณีการนิรโทษกรรม ในกรณีการนิรโทษกรรมท่านประธานครับถ้าจะเลยเห็น ว่า ความมุ่งหมายการนิรโทษกรรมวันนี้การออกกฎหมายปรองดองการออกการทำหนังสือรายงานเรื่องการปรองดองนี้ มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการมีการนำธงอย่างชัดเจน จากกลุ่มคนที่มีผลงานอยู่ด้วย ซึ่งตามลักษณะจริงๆแล้วท่านประธาน คนที่จะได้ประโยชน์เรื่องเหล่านี้คือนักการเมืองบางคนที่อยู่ในกลุ่มในคณะกรรมาธิการ แล้วมุ่งไปถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งมีปัญหาเรื่องคดีที่ถูกคตส.ได้สั่งยึด ท่านประธานที่เคารพครับ นิรโทษกรรมสองยกเลิกคตส มันเป็นปัญหาของสังคม หนังสือรายงานของคณะกรรมาธิการแทนที่จะเป็นรายงานที่จะทำให้เกิดความปรองดองในชาติ มันกลับจากที่จะสร้างเกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้น เหตุผลยังไงครับ สำหรับคุณทักษิณที่มีปัญหาอย่างชัดเจน ที่กับผมขออนุญาตจะได้บันทึกในสภาผู้แทนราษฎรว่า ถ้ามีการยกเลิกคตส คนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุด หนึ่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตร คนที่สองเท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ก็คือ กรรมาธิการวัฒนาเมืองสุข เป็นคนที่มีผลประโยชน์แอบแฝงและซับซ้อนและไปนั่งเป็นกรรมาธิการ ผมถึงไม่แปลกใจวันนี้ผมถึงนึกได้ว่า ในขณะที่นั่งเป็นกรรมาธิการผมจะเห็นแลเห็นว่าคนที่ชื่อวัฒนากรรมาธิการวัฒนาจะชี้นำและพูดนำตลอด คนที่มีลักษณะในการซับซ้อน ผลประโยชน์ซับซ้อนไม่ควรที่จะต้องไปนั่งเป็นกรรมาธิการโดยซ้ำไป ท่านประธานครับผู้ในสภาผู้แทนราษฎรและฟ้องถึงพี่น้องประชาชนว่าการทำเป็นรายงานเอกสารเถื่อนปรองดองวันนี้มันมีนัยยะจริงๆทางการเมือง มันไม่เป็นความปรองดองที่มีความปกติ ท่านประธานที่เคารพครับ การนิรโทษกรรมทักษิณ พูดถึงการยกเลิกคดีคตส ที่ทำไว้ทั้งหมดกับไม่รู้ในรายละเอียด ว่าคตสและนิรโทษกรรมมันมีความหมายและมีนัยยะยังไงครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ ในขณะนั้น ได้ยึดอำนาจและเงื่อนหนึ่งในเงื่อนไขตอนนั้นก็คือ เพื่อตรวจสอบนายกรัฐมนตรีโดยกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีมีการคอร์รัปชัน ต่อมาครับท่านประธานครับ หลังจากตั้งคตสขึ้นมาแล้วมีการทำงานของคตส หนึ่งปีเก้าเดือน คดีความที่คตสรับเรื่องไว้ทั้งหมด ที่คณะปฏิวัติ ได้ปฏิวัติวันนั้นคตสรับเรื่องไว้ทั้งหมด สิบสี่คดี และมียี่สิบสี่สำนวนย่อย นี่ยังไงครับ คนที่จะได้ประโยชน์แล้วมันไปยังไงครับ ท่านประธานครับผมจะลองเรียบเรียงและลองนับไล่เรียงกันดูเท่าที่ผมมีเอกสาร เรื่องที่กตสสรุปส่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสี่คดี คดีที่หนึ่งการซื้อที่ดินย่านรัช คุณหญิงพจมานชินวัตรภรรยาศาลตัดสินจำคุกพันตำรวจโททักษิณสองปี แต่จนวันนี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะ จำคุกได้เพราะหนีคดีเหล่านี้ไปอยู่ต่างประเทศ คดีที่สองคือคดีโครงการสลากออกสลากพิเศษเลขท้ายสองตัวสามตัวนั่นหมายถึงหรือหวยใต้ดินที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกัน คดีที่สามคือคดีเรื่องการจัดซื้อพันธุ์ กล้ายางพาราเก้าสิบล้านของกรมวิชาการและคดีที่สี่การปล่อยเงินกู้ให้รัฐบาลพม่าของธนาคารส่งเสริมและส่งออกและนำเข้าหรือ Exim Bank ซึ่งคตสเป็นโจทยื่นฟ้องเองครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับทีนี้เรากลับมาย้อนดูอีกในส่วนของอัยการสูงสุดมีอยู่เจ็ดเรื่องครับท่านประธาน หนึ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งคดีคือเจ้าพนักงานกรมสรรพสากรมสรรพากร ปฏิบัติและ <coughs> คดีที่เจ้าพนักงานกรมสรรพากร ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ